ผลบอลเมื่อคืน เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวฟุตบอลนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกสโลวีเนียเสมอกับเซอร์เบีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ในนัดที่น่าตื่นเต้นสโลวีเนียเกือบได้ฉลองชัยชนะครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ต้องผิดหวังเมื่อโดนตีเสมอในนาทีสุดท้าย ซานคานินิกทำประตูให้สโลวีเนียออกนำในนาทีที่ เจ็ดสิบ แต่ลูก้าโยวิชของเซอร์เบียมาโขกประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบห้า ทำให้จบเกมด้วยสกอร์เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ตลอดทั้งเกมสโลวีเนียเล่นได้ดีกว่า มีโอกาสลุ้นประตูหลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะที่ที่มีเอลสนิกยิงโดนเสาในครึ่งแรก ขณะที่ฝั่งเซอร์เบีย อเล็กซานดา มิโตรวิช หัวหอกตัวเก่งมีโอกาสเข้าทำหลายหน แต่ติดเซฟของยานโอบัก ผู้รักษาประตูสโลวีเนีย ทั้งสองทีมยังมีลุ้นเข้ารอบต่อไป ผลการแข่งขันนี้ส่งผลดีต่ออังกฤษ หากพวกเขาเอาชนะเดนมาร์กได้ในคืนนี้ จะการันตีแชมป์กลุ่ม ซี ทันที โดยนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่จะแข่งขันในวันอังคารหน้า สโลวีเนียจะเจออังกฤษ ส่วนเซอร์เบียจะพบเดนมาร์ก ต่อกันที่อีกคู่ทีมชาติอังกฤษเสมอกับเดนมาร์ก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ท่ามกลางฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวัง ทำให้พลาดโอกาสการการันตีคว้าแชมป์กลุ่ม ซี แฮร์รี่เคนทำประตูให้อังกฤษออกนำในนาทีที่ สิบแปด แต่มอร์เทนยุนมัน ยิงประตูตีเสมอให้เดนมาร์กในนาทีที่ สามสิบสี่ ด้วยลูกยิงไกลสุดสวย ฟอร์มการเล่นของอังกฤษถูกวิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะในแดนกลางที่ถูกเดนมาร์กครองเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจน การทดลองใช้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ในตำแหน่งกองกลางดูเหมือนจะล้มเหลว แกเร็ธ เซาเกต ผู้จัดการทีมอังกฤษ ถูกวิจารณ์เรื่องแท็กติกและการเปลี่ยนตัว โดยเฉพาะการถอดแฮร์รี่เคนออกในช่วงท้ายเกม ขณะที่ทีมกำลังต้องการประตูชัย แฟนบอลอังกฤษแสดงความไม่พอใจด้วยการโห่ในระหว่างเกม และหลังจบการแข่งขัน แม้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม แต่อังกฤษจำเป็นต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นอย่างมากในเกมสุดท้ายกับสโลวีเนีย หากหวังจะเข้ารอบต่อไป ปิดท้ายกันที่คู่ของทีมชาติสเปนเอาชนะแชมป์เก่าอิตาลีไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้สเปนผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่แน่นอนแล้ว ประตูชัยเกิดขึ้นในนาทีที่ ห้าสิบห้า จากลูกทำเข้าประตูตัวเองของ ริคาโด คาลาฟิโอรี กองหลังอิตาลี สเปนครองเกมเหนือกว่าตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะการเล่นของปีกดาวรุ่งอย่างนิโก้วิลเลียม และลามิเน่ยามาน ที่สร้างปัญหาให้แนวรับอิตาลีอย่างต่อเนื่อง ทีมกระทิงดูมีโอกาสยิงประตูมากมาย แต่จานลุยจิ ดอนนารุมมา ผู้รักษาประตูอิตาลีทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูหลายครั้ง ชัยชนะนี้ทำให้สเปนการันตีแชมป์กลุ่ม บี แล้ว โดยไม่ต้องลุ้นผลนัดสุดท้ายกับแอลเบเนีย ส่วนอิตาลีต้องเก็บแต้มในเกมสุดท้ายกับโครเอเชียให้ได้ เพื่อเข้ารอบต่อไป ลูเชียโน สปันเลตติ กุนซืออิตาลียอมรับว่าสเปนเล่นได้ดีกว่าและชนะอย่างสมควรแล้ว แม้ก่อนเกมเขาจะบอกว่าทีมของเขาไม่ได้ด้อยกว่าสเปนในแง่ของเกมรุก และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่น่าสนใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ